อ่าครับผมสวัสดีครับผมนะครับอ่ารถถึงไปรษณีย์แล้วนะครับผมไปรษณีย์หล่มสักนะครับเดี๋ยวผมฝากส่งให้นะครับผม นะครับของพี่นะครับผม ตำบล ชัยวานอำเภอชัยวานนะครับผมจังหวัดอุดรธานีนะครับผม อ่าอันนี้ครับสภาพดีการใช้งานน้อยนะครับผมแต่ว่าเป็นเครื่องรุ่นแรกนะครับผมรุ่นคางใหญ่นะครับผมแต่ว่าการใช้งานน้อยนะครับผม ผมส่งลงให้ที่ไปรษณีย์แล้วนะครับผมเนี่ยครับดูได้เลยนะครับ ผมส่ง ให้ทางไปรษณีย์เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมลดลงแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไปทำเรื่องให้แป๊บนึงนะครับผม นะครับผมโอเคครับผมพี่สามารถโอนเงินให้ผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเนื่องจากถ้าไปรษณีย์ นะครับผมไปรษณีย์อ่า ให้ผมขึ้นไปทำเรื่องที่ไปรษณีย์ก่อนนะครับผมถ้าใครนะครับผมอ่าไม่สามารถมารับเองได้นะครับผมผมก็จะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์อย่างนี้นะครับผม คิดตามระยะทางนะครับผมความสูงความยาวแล้วก็หน้ากว้างนะครับผมผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับผม ก็เขาคิดนะครับผมหน้ากว้างเมตรยี่สิบนะครับผมความยาวเมตร ความยาวน่าจะประมาณสองเมตรนะครับผมแล้วก็ความสูงน่าจะประมาณหนึ่งเมตรนะครับผม ก็เขาคิดตามระยะทางตามระยะความกว้างนะครับผมความสูงความยาวนะครับผม ทางถ้าทางภาคอีสานนะครับผม ค่าจัดส่งจะมีด้วยกันสองแบบนะครับผมคือหนึ่งเออคือสี่พันแปดร้อยแปดสิบบาทกับหนึ่งพันเอ้ยกับ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมถ้าทางภาคเหนือนะครับผมค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่จะถูกลงหน่อยนะครับผมค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่สองพันหกร้อยหกสิบบาทนะครับผมตามภาคนะครับผมเพราะว่าจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ทางภาคเหนือนะครับผม อ่าทางภาคเหนือก็อาจจะถูกกว่านะครับผมทางภาคอีสาน ภาคอีสานก็จะแพงนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ผมได้ที่ผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ นะครับผมตามหลังด้วยตัว N นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อหาผมได้นะครับผม add ไลน์มาหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับผมรถเกี่ยวข้าวเดินตามแบบวางลายนะครับผมประหยัดต้นทุนประหยัดแรงงานนะครับผมใช้งานได้ดีนะครับผมโอเคนะครับผมสวัสดีครับ